โปสเตอร์หนังงูเกงกองปลาบู่ทอง เรากำลังจะ check out ออกจาก Banmaingam resort เพื่อจะไปหาข้าวซอยทานกันดีไหม เขาบอกข้าวซอยอยู่ไม่ไกลประมาณ300 เมตรเองอะนะฮะเดี๋ยวจะเดินไปเครื่องจะร้อนมันจะตัดไหมทุกคน นี่ฮะ เราจะต้องจากที่นี่ไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่เนาะทุกคนฝากติดตาม สิ่งดีๆที่พักดีๆวัดดีๆการท่องเที่ยวเดินทางแบบง่ายๆแบบนี้นะครับเอามาฝากกันเดี๋ยวเครื่องจะร้อนหมดแต่พูดมาก นะฮะงั้นเดี๋ยวเราเดินไปนะครับ เนี่ยจ้าเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางจากตรงนี้พอดีถามทางน้องเขาว่าเราจะไปกินข้าวซอยจาก Banmaingam เนี่ยจริงๆหาของกินไม่ยากเนาะมาบางมูลนากเนาะแล้วก็มีวัดก็ไม่ได้ไกลวัดแต่ว่าบางทีเป็น10 10โลถ้าใครมีรถก็สะดวกไปวัดห้วยเขนวัดอะไรนะที่ตรงเนี้ยจุฬาอะไรสักอย่างหนึ่ง ทางเนี้ย ที่เห็นเป็น10โลอะไรนะ ที่
วัดสุขุมาราม
สุขุมารามใช่พี่ไม่ได้ไปแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้เอารถมาก็ได้ไปแต่ท่าช้างแล้วก็วัดชัยมงคล น่ารักมากเมืองเห็นไหมมันขึ้นอุณหภูมิสูงอีกแล้วเนี่ย